ขอบคุณโอกาสที่ได้มอบให้น้องๆสถานรองรับบ้านเด็กชายมหาเมฆเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาและลดความเหลื่อมล้ำของสังคม
ผมขอขอบคุณผู้บริจาคผ่าน ทรูมันนี่ วอลเล็ต ครับ ผมสัญญาว่าจะนำเงินที่ได้จากการบริจาคในครั้งนี้ ไปใช้ประโยชน์ในด้านการศึกษาให้มากที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ผมสัญญาว่าผมจะตั้งใจเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆทุกคนครับ ขอบคุณครับ
พวกเราขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มอบโอกาสและสนับสนุนให้พวกเราที่มีการศึกษาที่ดีขอบคุณครับ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มอบโอกาสทางการศึกษาให้กับพวกเราถือเป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้พวกเราได้พัฒนามากขึ้น ขอขอบคุณครับ
สนับสนุนการศึกษาของน้องๆเพิ่มเติมได้ที่ ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรูปลูกปัญญา